สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ กรณีที่มีเหตุต่างๆเนี่ย วิธีการในการที่จะปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีวิธีการอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยตามมาตรฐานการดำเนินงาน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้กำหนดแนวทางเอาไว้นะครับว่า กรณีที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเรื่องต่างๆนะครับ เช่นการจัดการประชุม สัมมนา ฝึกอบรม จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือกิจกรรมอื่นใดก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อราชการและชุมชน หรือว่ามีเหตุจำเป็นอื่นที่ไม่อาจจะเปิดเรียนได้ตามปกติเนี่ย ให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ก็คือท่านนายกแต่ละประเภทเนี่ยนะครับ ท่านนายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีอำนาจที่จะประกาศปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้นะครับ ไม่เกิน สิบห้า วันทำการนะครับ ปิดครั้งละไม่เกิน สิบห้า วันทำการนะครับและถ้าหากเป็นเหตุพิเศษที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติสาธารณะเนี่ย ก็ให้ผู้บริหารท้องถิ่นสามารถที่จะประกาศปิดศูนย์เด็กพัฒนาเด็กเล็กได้ไม่เกิน สามสิบ วัน นะครับ โดยวิธีการเนี่ยให้ทำประกาศปิดเป็นหนังสือ และจะต้องกำหนดการเรียนชดเชยเนี่ยให้ครบตามจำนวนวันที่จะประกาศปิดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอำนาจในการประกาศปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก็เป็นอำนาจของท่านนายกท้องถิ่นแต่ละประเภทนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน สิบห้า วันนะครับ แต่ถ้าเป็นเหตุพิเศษ จากภัยพิบัติต่างๆนะครับ ก็สามารถปิดได้ไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ